Naruto นินจาจอมคาถาที่เรารู้จักกันดีใช้ดาบเป็นอาวุธครับ ไม่ได้ให้เราเล่นแค่ Naruto แต่มีเนื้อเรื่องในฝั่งของ Sasuke ให้เล่นแบบเต็มๆคู่ขนานกันไป และที่ต้องชมแบบออกนอกหน้าเลยคือดีไซน์ costume ใหม่หมดจดที่ออกแบบมาเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะทั้งชุดของ Naruto และ Sasuke เนี่ยมันเท่มีเอกลักษณ์ และทำให้เรารู้สึกได้ทันทีว่านี่คือการประจนภัยครั้งพิเศษที่แตกต่างออกไป มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่พอได้เล่นจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าบันไดแม่งหิวเงินอีกแล้ว คือมันเป็นเกมที่ทำออกมาแบบไม่ polish หรือไม่เนียบเลย ทั้งๆที่ไอเดียมันอย่างเท่เลย แต่สิ่งที่เราได้คือระบบการควบคุมดาบที่ใช้ Wii Remote แบบสะบัดไปมา ฟังดูเหมือนเราจะได้ฟันฉับๆแบบซามูไรใส่มังกรในแบบที่ไม่เคยมีเหมือนในเกม Naruto ไหนทำมาก่อนใช่ไหม แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยโอ้โห มันพังหมดเลยครับ น้ำหนักของแอนิเมชันไม่สัมพันธ์กับแรงที่เราขยับเลย แถมไม่มีจับระบบทิศทางดีๆ ให้รู้ว่าเราฟันซ้ายหรือฟันขวา มันกลายเป็นว่าภาพที่ออกมาคือเรากำลังสะบัด Wiimote ไปมาอย่างกับคนจะบังคับ Naruto ให้วิ่งหรือหลบอะไรสักอย่างก็รู้สึกไวหรือว่าหน่วงไป ส่วน gameplay โดยรวมก็คือซ้ำซากสุดๆครับ คือแทบทั้งเกมเราจะเจอกับศัตรูประเภทเดียว เดินโง่ๆเข้ามาให้เราฟาดแล้วเราก็สะบัดหรือกดปุ่มเดิมๆวน loop แบบนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องยอมใจในการกล้าคิดคอนเซปต์อะไรแบบนี้มานะครับ เพราะมันมีไม่บ่อยครั้งที่เราจะได้เห็นเกมที่สร้างจากอนิเมะหรือมังงะถูกเพิ่มเสริมแนวคิดอะไรใหม่เข้าไป